เข้าใจว่นเขอบใจขอบใจเอาแบ่งกินเด้อคนนี้ว่าเออแม้วอนอยู่มีข้าวกินนี่อ้าวคนนี้ตื่นแล้วบ่ เอานางนางนางสบายดีล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางภายในและต่างประเทศเนาะผู้พอขบจอยเซนเก่าเซนเคยท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมขบจอยเดินทางเข้ามาสู่หมู่บ้านสนับดเลยเนาะก็เห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งท่านผู้ชมเนาะอยู่ต่อหน้าเขาเนี่ เนพือนเพิ่นยุตนาเนาะแต่บอจอยกันยังบาทานันได้หูจักสื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะไปเขาไปหาเพิ่นเลยมาพร้อมกับสาวบุทไทยเนดะสาวบุทไทยสวัสดีแดดฮอนห้อนเนาะโอ,โอ้โอ้ลูกคนนอนป่ะนี่ นอนในเป็นอู้แดดซองมาพี่เอ้ยมานอนเัองพี่เอ้ยมานอนตรงนี้มานั่งเัองพี่แดดบดโอ้นในเกินคนในธรรมสุขพอบัดรแหมมาเนาะอ๋อฮะทรายจับกล้องเลยห้ามมงนั่งก่อนนั่งหันละเอ้ย นั่งละนะครับมีน้ำใก่อะได้พูดเัาก็นั่งมีอยู่บ่ฟืนไฟเลยมีมีไงเนาะน้ำพักก็นั่งอยู่นี่นี้กนเนาะนั่งใก่ตะไคร้แล้วแต่ก็เอาเป็นนั่งเลยเอ้ยกมือสบายดีกันบายดีบายดีเจ้าซื้อได้ก็เจ้านะเอานางเลี้ยงนางเลี้ยงเออถ้าอยากคุ้นๆุนหนาเราเลยพวกพวกเฮาจิ้วจิ้วเออพัวไปใส่ก่อนเลย เราเฮาไปลินไปลินเนาะไปอยู่กลางบ้านนี่เนาะนางจิ้วจิ้วนางเลียนเออนางเลียนเออนี่เป็นวัดเลยเนาะนางกามกุ้มกามกุ้มคุณนอนได้ใช่ไหมกีบกีบเออกามกุ้มกีบค่ะเกินระตับสิโอ้นางอยู่แก่เตาไฟเหรอเป็นมาเนี่ยได้จังพากันมาอยู่แต่ก่อนเจ้าอยู่บ้านได้ บ้านเกิดมืองนอนจ้าเนอะใช่ไหมบ้านเก่งทองเกิดบ้านเกิดเธอบ้านเก่งทองเออไรยับมาอยู่ใช่ไหเอายับอยู่บ้านชามหานี่แหละบ้านรักบ้านชามหาเออเนาะเออบ้านชามหาคือบ้านนางงามเออบ้านนางงามแม่นบอกเจ้าก็คือจักเราบะคืออ่าแต่ก่อนอยู่ฮันเออก่อนฮันแเอาผัวเรามาอยู่พี่อยู่พี่เอาผัวจักปีเลยสองสามปีนี่แหละหลายปีแล้วจะได้ลูกเนาะ แล้วมันอยู่นี่ตั้งตจาพวแล้วมันอยู่พี่อยู่พี่เลยแต่ก่อนเฮือนเจ้าก็อยู่นี่เลยบ่อยู่นี่แต่เอางกันมากก็อยู่นี่เลยเฮือนหลังนี่เลยเฮือนหลังนี่เขามีเืินมีขี้ดินนี่ขี้ดินเจ้าเองบอกี้ดินขี้ดินอยู่บ้านขี้ดินหาคออยู่คออยู่ดมเขาเออคออยู่ดมเจ้าคองดินเออดินใดเจ้าคออยู่ ลังแปลงใหญ่งเนี่ยเขาอยู่นําเขาเนาะคือไม่ดิ้นอยู่นั่นเอขาพัวเจ้าก็อยู่บ้านนี่เหรอพัวเจ้าวะวฮาอยู่บ้านนี่บ้านเขาพุ่นอยู่ตะอวยพุ่นโอ้เ็นบ่แต่ก่อนเราบ้านเกิดเมืออนอนเราแท้อยู่ตะเวยเอออยู่เมืองตะอวยมันพอมันเอาเอาเมียอยู่บ้านนี่เ็นพอมาเอาเมียอยู่บ้านนี่มาเป็นเคยสู้เออมาสู้เมียอยู่นี่เลยเราก็มานำพอเออแล้วบบมีกินเป็นของตัวเองเนาะ เรามีดินเป็นของตัวเองยากเลยต้องยากเฮินอยู่เขบไมีเาคันข้าวกินเขบไมีทุกเฮ็ดให้หมดเเฮ็ดชวนเขาเฮ็ดชวนโอ้ยชวนนิดน้อยเขามีดินให้เลยซะบขมีบประเฮ็ดเลยให้บขมีดินเห็ดเขมีดินเนาะน้ำมันนี่มืดต่ชวนมันเขาแล้วน้ำมันจะไปเฮ็ดให้อยู่ไซโอมันไฟเขาไปอยู่ไซ่จะโบจักจักหน่่ยผู้โบจักหอดเดินทางมืดผู้จะได้ก็ของเขาเปล่า เล่หดสวนก็คือว่าเล่นน้องโมเมนสวนมันเนาะสวนสวนมันโมสวนเนี่ยสวนมันหน่อยเดียวกาวะจักมัดปลูกอันปลูกอันมันเลยจักเาหัวเ้าวโบได้ห้าปลูกเ้าเอาลูกโบจะไปปลูกเนาะเออห้าปลูกได้ได้บ่บ่มีเข้าเอาลูกกาวะกาวะกาวะจักต้นกาวะปลูกจักโกกผู่อยู่บ่ดักอย่าดื้ออย่าดื้อ อ้าวขนมมาให้เว้คนก่อนสิให้เพคนกินก่อนจะไหน่คนกินดีดีวอันนี้ไอซ์ซื้อขนมมาใหว้ด้วยนกนกขอบใจแล้วนั่งนะครับนั่งกันก่อนนั่งนั่งตะกูตะกูนกนกเอาเอาขอบใจวะนีขอบใจขอบใจเอาแบ่งกันกินเด้อคนนี้ว้าเออแม่เออหมือนอยูกมีข้าวกินนี่ มีอพ่อเจ้าหาเงินได้ไหมจ้างเมียหาเพลินเงินโบได้หาเลยบ่ไปหับจ้างเด้หับจ้างก็บพ่ถวนี้แถวนี้เขาหาเงินได้แต่หับจ้างคนละบาทนี่บอกเขาไปหับจ้างจีนเนี่ยเหมือนจะไปบ่เจ้าถือพาอีกเลยเนาะเอาถือพาจักเดือนเลยถือพาหนึ่งหกเดือนแล้วโอ้สิเป็นผู้ทีสี่ต้นนี่เนาะได้ลูกสี่คนเลยเนี่เงิน เอาลูกลายกระดลกระดอคือบอกบอกกินยาคุมบอกซักยาคุมไะบอเป็นอะไรบอเป็นอะไรเราจะเอาผู้หญิงผู้ชายโอ้ยจะได้ผู้ชายนผู้ชายผู้หญิงหมดได้แล้วไม่ยิ่งจนหมดได้ลูกคนคนคนชนชาติคนชนเผ่าชนไล่เขาเจ้าจะคันได้แต่ผู้หญิงเนจะนำเอาผู้ชายเนาะเอาผู้ชายขันสมุติออกมาเป็นผู้หญิงเด้อเอาอีกเอาอีกบ่บ่บ่เอาบอกจะกินยาเออกินได้อยู่ยาคุมกันเนาะได้ เพือนเพฝนกันนะหลังกนเบื่นตกมีอยู่บรรยูเลยหมดเปียกหมดนี่เปียกแล้วเนาะหลังหมดขนาดนั่งกันยังนั่งเตาเฝ้าต่อไฟอพู่นนี่พค่นบ่นพู่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำนข้าวอยู่นี่บ่นึ่งข้าวอยู่นี่มันฝนตกเลยใช่ไหมใช่ไหมฝนตกพู่นนึ่กองตารางนี่ก็จะล้างบนนั้นบนนั้นลูกพอนอนนะนอขคือชิฮอนนะวันนั้ นอนกองจะล้างเฮือนเลยฝาเฮือนดคนกันบัวได้หับจ่างหับใบเอาเขาใส่กินเอาเห็ดส่วนนี่แหละเอาลงเอาลงมือลงพอละเอาเห็ดเห็ดส่วนเออส่วนเห็ดส่วนนั่นปลูกมันนั่นพวกมันนันโอ้โหพอแห้งปีหนึ่งจะได้กินายมันตอนนีพอแห้งไอ้เออมัดช่วงบัวได้เห็ดเห็ดมันนี่ไปเห็ดยังส์หับจ่างหาเงินไปห้าไายผักไายกล้วยนี่แหละโอ้ายไข่กล้ เอาสวนกล้วยกบูมี่สวนกล้วยกวบูมีเนาะสวนบูมีสวนบูมีดินเด้อเออสวนบูมี่ยินขน,นมและนันนงสื้อยืน,น,น,นเลยบะเตีนั่นเด้อกินขนมนนนแล้วก็บบะเทียงกันนะนะจงเป็นให้หน้องเลยเด้อแต่กูจะจัดทงแล้วถือซื้อลืมนับใช่ไหมว่าสามคนก็เห็นแวบๆอยู่บริษูว่าจกคนแต่ซื้อมาซสำนี่ เลี้ยงงานบ่มีน้องบ่ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่เลี้ยงห่าวบ่ได้เีหมูก็บ่ได้เลี้ยงหมูก็ยักก็ได้เงินแต่เลี้ยงหมูหมูเงินไม่ได้หมูก็คือว่าแล้วลำบากอันห้ำไม่นาะเออข้าวกินบ่มีเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ก็ต้องมีข้าวนี่ครับไก่กินข้าวในีกินยูเครนแม่เทานั่นแหละเอาไปคอนี่ยยูเครนแม่เท้าบอยังพุ่นทุนพุ่นร่างแป้นอยู่ยิ่งรุ่มพุ่นยิ่งรุ่มต้องมีข้าวพุ่นกินยนแม่เท่า เขากินก็ให้ลูกไปกินน้ำไม่เท้าเนาะเจ้าเด้อซะเฮาก่ดเอากดเอาเอ้ยมีเงินซื้อเงินบอเพียงพ่อซื้อเป็นมอญขัจ้างกับโบได้เจ้าเนาะมีแต่พัวกันนะครับจะขับจ้างสตรีกับโบมีเรองงานด้วยคุณผู้ชมมีเรื่องงานมีเุ่นเนาะมีกระติกเล่นในดินมีกระปุกของเขาอันนี้ไปตัดไม้มาใช่นะ พุ่นหือนเดินจีบไม่ไม่ยังไม่ัเห็ดฮือนนี่มีเงินเห็ดไม่บิ๊กไม่ยุค่ะาไม่บิ๊กแล้วบ่พนให้บ่เอาบุคลนะเขาให้บ่ม่ตัดมาเดังตัดเองนี่แหละมาเองพุ่นนั่นตัดมาเห็ดฮือนเข้าห้เอาไปตัดนังใหเขาไปเอาก็มีบันเน ไม่นี่หมดเขาไม่ไม่ไม่ไบิกดีจักลำลายลำเติบแล้วดีเนาะรับหาสิบลำเลยลับหาสิบลำยังบ่มียังอีกแบบไหยังขาดไนจักยังขาดเฮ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 ดเดเฮดเนดเดงามมันนี่เฮดเฮดใ่ญ่มันเขาบ่ให้บ่ดินเขานี่เขาขอไคก็ใายดินดินใครก็ดินแม่เท้าก่ดินยัง ดินตะดองบอกดินเมนดเม็ดนั่งฝุ่นทีนด้ดินในบ้านเออเออดินในบ้านนี่แหละดินแมนดินมันบดินดินข้าวเถ้าเม่าวรดินตะดองตะดองว่าแม่เนาะผู้กินดีขนาดขนมเนาะผู้นอนบม่ได้กินผู้นอนก็บม่ได้กินบม่เคยกินขนมขนมเลยก็มีเงินหรือเอออยากกินแม่อยากกินขนมแล้วเห็นเขาหิวขนมไม่หมดเราลุกใซ่เราได้แซ่บเหรอเอมบ่ เมาความเล่าก็เป็นบ่กตเป็นมีนกขอบใจอยู่นกขอบใจกล้องมีนกขอบใจแน่ขอบใจลายเด้อเนี่ยขอบใจลายเด้อคุณล่าเนี่ยว่าเด้อคนหนึ่งอ้าวเอ้ยยยยนกใจเด้อลูกไปขอบใจขอบใจนกงามตัวไหนนกงามล่ะกู้เงนนกเออนกงามนกงามนี่ไปขอบใจเด้อไปขอบใจลายเด้อ วัวน้อยกำลังอันนี้ว่าเป็นเลยเนาะคุณยังไม้เฮียนหนังสื้อได้ไหมว้าวคนช่วยเป็นไรไกลเพื่อนต้นลรกน้ำในน้ำในนี่ไปหาบีรู่มั้ยพุ่นเนาะกับบ้านพอมีสะดวกอยู่มีน้ำมาดานเนาะกินน้ำใช้สกินน้ำกินเนา้ำมาดานกินน้ำมาดานเลยเออน้ำกบมี่ห่อมบ้านี่ไปสูบก็ได้อยู่ไกลไกลอันนั้นอันนั้นก็ยังพออันนั้นแกลไขได้อยู่แต่ขากินมงยูมงเศร้าเนาะแต่ว่าเห็นเฮือนได้เนาะ เพิ่นบอไรนี้บอกเ,เห็ดเดือนงนออ่ายเขาจะฟอง้ีเขบาบอไรนี้บอกจ้าเห็ดเดือนง่ายเออเพิ่นบอกเพิ่นบอไรนี้บอกเขาเขาเขาบอให้บดเดือนง่ายบ่ยบ<อ>สมมติว่าเหดเจ้าเห็ดเดือนดีๆนี่เขบาบอไรนี้บอกอืมบอบอไรอ๋อคุณแณมกองเลยแต่ส,สำคัญเลยมันความอยู่ความกินอะไรเนาะ ไปนั่งยอแลจก็ม่มีบันนั่งเอาพืชนี่แหละนั่งนั่งไก่เจ้าลายัวเจ้าบ่หายที่บ้ยไผ่ก็หายไอ้ก็มังเนีเหรอไนั่งไก่ตะไผได้ปะเนีบิ๊กหายได้เมียเมียก็มาทำยูเมือนีพได้เขากล้องนำยูบ่เขาเขาแต่เขากล้องผู้รูคนละแม่ไหมอันไหนยนอ่หมกอุ้งจังนาทีละ 11นาทีเออบันนี้ไฟก็ลุกแด้วบาทได้11นาทียังไม่ได้จะได้ขึ้นเบื้งเฮือนเพิ่นบ่ไปเลาะเบื้งเฮือนเพิ่นก่อนป่ะไปจะพาเขาขึ้นเฮือนป่ะเอาจะจับกล้องขึ้นเฮือนป่ะไปเลาะเบงเอ้าขึ้นเบื้งให้เพิ่นเห็นน้ำเล้วเออป่าเฮือนพ้นนะป่าเฮือนเพิ่นโอ้มึนแข็งสวนเราบ่อทางหลังนี่เนาะ เอาคนนี้ตื่นแล้วบอยากยืมพวนี้ก็รู้ว่าบบนัอ่านั่งนั่งนั่งตูอมาเออร่วงคับเลยมีแต่พับบัดเมื่อไรอ่อมมีนอผับบัดเมื่อไรอ่อมเลยเครื่องคลองหอยตัวเล็งตัวเล็กนี่เอาขึ้นนี่ละจอนจอนโอ้ใส่ไฟโซลาร์เซลล์บ่เอมีเอาใต้ยังใส่กลางคืน บ่มีบ่ได้ตอ่อไฟเฮือนเขาบ่บ่มีเงินจักตอนนแบบขอตอนน่อนพีนน่น้องก็บ่ได้ขอบ่บ่อ่าแสดงว่าอยู่มืดใช่ไหมไต้ใต้ไปซ้ายอ๊องไต้ไปซ้ายเอาาย๊เองโคบโคบนี่โคบจักชายโคบพุ<อ>่นโคบมาโอนน่ะ<อ>โคบอันนี้มอง อย่าอย่าเปิดล่อย่าเปิดมดปัดแม่อ่าอ่ะปัดมออ่ะปัดออให้เพิ่นมอดอัะนีออ่ MB3 มาก่อนนี่มองแตง่งครัวแต่งกินโน่อืออเฮือนครัวก็อยู่นี่เลยมสมศมบ่มองหม้อแหกถทาก,กระโปะอยู่นี่ละแต่ FC บระขเข้าใจอีกหม้อแหกถทากระโปะมันเป็นคำหม้อแกงเออหม้อแกงหม้อยังอันละเป็นคำคล้อง เป็นคำข้องจองกันโอ้ผบัดละอ่อมเมดเลยธรรมสุนทรนางอย่างก็กลืมเลยซื้อเจ้านะน,นางเลียน,นเนาะนางเลียนเนาวทั้งล้างนะสวนเจ้าทางล้งสวนนิดน,น่อยนส่สวนปลูกพักนะ่ะปลุกพักน่ะนี่อ่าสวนเฮางอัมีผักเอ็น้าไ่บูอส่ส่ส่่หเลย Hoi lâu nay từ non là <laughs> đeo Để phụ trùng ngoại hay nặng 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 ลูกคนตื่นเลยเนอลูกก็คือกันเนาะไปหาบน้ำหาบนายอยู่น้ำมันนั่นแล้วเนาะนั่นสวนบ่เน่นสวนเจ้าบ่ไปพักเบิ้งในสวนโอ้ฝนก็จะติดไปเข้าไปยังไม่พักเนาะยังไม่พักโอ้ถือพาคาทองนถือถักเออเราก็อยากปลูกผักปลูกหญ้าอยู่เนาะนี่สวนเราก็ได้กิน ขั้วหอมไม่ได้เลยพอได้กินแล้วเด้เกิดไปตัวเี่จะบกวนใจมดนะเด็่บ้ามันจะผบัดแล้วเนาะเธอในตะวิทย์ยำหนาวข้าเมียนเมียนยำหนาวนี่เองเนาะขั้วบอฝนตกขั้วบอกกลางคืนฝนตกขั้วบ่ฝนยำฝนตกขัวบ่เออหมดเปียกหมดสาดเข่าในี่ตเนาะผบัดนี่มันสาดเข่าแล้วผบัดเก่าเลยเด้่ เราก็ลำบากพอแล้วเนาะพุ่นใหม่ผุนตัดมาไปตัดใหม่มาสิมีแผนเห็ดเห็ดเฮือนไม้เนาะเห็ดเฮือนไม้ก็บ่มีเงินตัดอยู่นี่ตัดไว้บ่ตัดมาไว้ก่อนเนาะเอออ่าย้ดเลยเดี๋ยวจะได้เห็ดวานนี้จักย้ำเลยผัวหาเห็ดเห็ดใหญ่ซัมนี่บ่หรือเห็ดใหญ่กว่านี้อีกซัมนี่เอ้ย เอาสำนีเนาะประมาณสี่คูนสี่เงินเจ้าหนึ่งสี่คูนสี่จะได้ใหญ่กูมีบ่มีเงินเนาะกูเป็นไงซื้อตะปูซื้อยังคอยง่ายว่าให้มันหนาแน่นกว่าเก่าให้ได้ฟ้าให้ได้ยังเนาะใช้แม่มากูอาบน้ำเลยได้ขนาดตอนนี้ตื่นมาแล้วอาบน้ำบ่ผู้นึงอีกเออพยา เอาอาบๆไปละอาบได้กับกับขุเลยคักค้าค้าค้านั่งยังพู้นะะ <c oughs> ี p, ่นั่งผาบนั่งนี่ซื้อเลยนั่งกามมีกุ้มกุ้มกามกีบกุ้มกามกีบโอ้ยเนาะฮะอาะผู้ชี้ออกมาเนี่ยซื้อยี่ในท้องนี่ยังได้ตั้งซื้อบ่บ่ออกมาก่อนเนาะเออ คิดคิดไว้แล้ว่าซื้อสชคิดนั่นต้องมาเป็นตต้คลื่นทำบสมะเรื่องราวของงานนางเรียนเพิ่นเนาะมีเพิ่นซานบนลูกคนก็นอนอาบน้ำอัาไปคไปพักป่นะลบาบัตร่พอแล้วเนาะอาซาบุไทยจับกองก็โอเป านผู้ชมบคลิปนี้ก็ดเนินมาฮอถ่ายคลิปซั่นเก่าซั่นเคยเนาะนี่ก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวเอื้อยเอยเียนหรือว่านางเียนเนาะอายุจจักปีจะฮู้บ่เบ่ฮู้อ้ายเอออานื้ออาบถ่าับยก่อนบออมายอมานางกเก็บเยเต็มกิ๊บกิ๊บนี่ราบนี่กุมากุกิ๊บกบกนี่อหมด อออกกกิิิบบบมามามุดไงเยอะไรเยอะเยอะจุไนเยอะเยอะจุไนมาจุขุ้นี่เยอะยาเลยยาเออยาพูดอะไรก็สีเอามานี่นี่เจ้ามาตะกุยนี่ตะกุยกรรมกรรมะือยุนี่กรรมผู้ดีในกรรมคิดดื้อคือนี่โอ้แลนว่ะไรฮะท่านผสมเนาะอีพีนี่ขอจบคลิปไว้เพียงตอนนี้ตอานี้เนอะผสมเนาะสำหรับเรื่องราวของเขือนนางเลี้ยนผสมผู้ดีเฮามาผสมผบ้ทอเนาะ ความถูกยากความลําบากของเพิ่์นเนาะลูกออสามคนเนาะกำลังถือพายผู้หนึ่งบกจิต <ๆ S 2> เดือนแล้วล่ะคือเห็นเนาะเขากินขเขากินกับขาดเคิเร์นเคืร์นซานกะคือเห็นละประบัดเนาะแอมคือแอมปลาเอากะได้แต่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้รับงกันเนะาะถ้าหากว่ามี <C oughs> ผู้ชมพ่อแม่พ <C oughs> ี่น้องเนาะที่อยู่ทางเมืองไทยเนาะบอกว่าจะเป็นเมืองไทยเมืองลาวบอ ครับส้มอยู่ทางนี่นกนกนกนี่แหละนกไปนกนกไปจ่ายไปเด้อยกเงินเลยนะครับส้มอยู่ทางต่างประเทศเนาะอยากสร้อยเรือแบ่งปันความสุขหรือสอยเรือบริจาคให้เพิ่นเนาะทำบุญทำทานวัชร์นซ่าครอบครัวของเอเลียนคนนี้เนาะก็ติดต่อมาทางสองทางเขาได้เด้อทำส้มบวว่าจะเป็นทางเพจเพจเนาะทางไลน์หรือกับเบอร์โทรหรือเฟซบุ๊กส่วนตัวเนาะติดต่อเข้ามาได้เด้อทำส้มเด้อส่วนเบอร์โทรกับ บอโทรของบรจลอยก็เดี๋ย <Aye S 1> วบรจลอยจะขึ A ้นในกันนึงเนาะหรือบอกกันจะอยู่ในกะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เนาะเป็นรหัสที่ว่า fc พนักงาโพลเข้ามาจากต่างประเทศเนาะจากเมืองไทยโทรมาเมืองลาวเขาก็ใส่รหัส8หก20พร้อมเลยบอโทรเนาะรหัส8หก20เนาะหรือว่าจะโทรมาทางไลน์แอดไลน์มาแห้สบายดีแห้สบายเนาะสมมติแอดไลน์มา Facebook ส่วนโตแล้วก็ทางไลน์มาสบายเนาะ อ๋อเราทำสมชิพมีเขอจบไว้เพียงแต่ทางนี้ทำสมน้องผิดพลาดประการใดกลับขอโทษขออภัยน้องสหรับชุดสบายดีสบายดีเยอะแล้วสบายดีอ๋อสนุกสบายดีเพื่อนสบายดีเฮสบายดีผู้น้อยมีฮานั่งนาะนั่งนั่งผัวนา่งกิ๊บนางกิ๊บ